ห้า ขั้นตอนทำหน้ากากอาคารให้สวยอยู่คู่คุณ และได้งานที่มีคุณภาพกับแบรนด์สยามเพียเลสค่ะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ เราจะให้คำปรึกษากับคุณลูกค้าที่สนใจเข้ามาก่อนนะคะ ก็คือเราจะดูเลยค่ะว่าในความต้องการในเรื่องของการบางตา อายุการใช้งาน และน้ำหนักก็มีส่วนสำคัญในการที่จะเลือกใช้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะต้องขอข้อมูลจากคุณลูกค้าในความต้องการนั้นๆก่อนค่ะ และข้อสองนะคะ ในรายละเอียดเราจะนำชิ้นตัวอย่างส่งนำเสนอให้กับคุณลูกค้าแนะนำนะคะ ให้คุณลูกค้ามาเยี่ยมชมเพื่อดูของจริงแผ่นจริง มีให้เลือกมากมายกว่าร้อยแบบแน่นอนค่ะ ในขั้นตอนของการดูแลการเลือกใช้งานหน้ากากอาคาร ไม่ว่าจะเป็นเหล็กสแตนเลสและอลูมิเนียมค่ะ รวมไปถึงกระบวนการอบสีที่เราจะดูแลและให้คำแนะนำนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์สยามพิเลตนะคะ เราใช้เครื่องจักรที่ได้คุณภาพมาตรฐาน เจ ไอ เอส ค่ะ และเหล็กสแตนเลสอลูมิเนียมที่มีคุณภาพค่ะ ตัวตะแกรงทุกตัวที่เลือกใช้และผลิตออกมาเส้นจะเรียบสวยค่ะ ไม่มีเสี้ยนบาดมือนะคะ เมื่อติดตั้งก็จะไม่มีเสี้ยนคมให้เห็น ถ้าแผ่นตะแกรงนะคะที่ไม่ได้มาตรฐานจะไม่ได้รับการ warranty หรือตัวมาตรฐานจาก เจ เอส Japan นั่นเองค่ะ แผ่นตะแกรงฉีกนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆกันเลยค่ะ มาค่ะ และข้อสองค่ะที่มิสลิจะบอกในเรื่องของแผ่นที่เราผลิตในการทำหน้ากากอาคารมีขนาดใหญ่ค่ะ และตัวการทำโครงสร้าง support ต่างๆนะคะ เราจะผลิตแผ่นเพื่อให้ได้ขนาดเข้ากับตัวอาคารนั่นเองค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือเป็นแผ่นอลูมิเนียมฉีก จี สิบ นั่นเองค่ะ ด้วยมาตรฐานปกติแล้วจะคือแผ่นขนาด สี่คูณแปด ฟุตค่ะ หรือเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบ ที่งานนี้นะคะ มีการขึ้นโครงสร้างไว้และเรามาวัดตามขนาดค่ะ ซึ่งใน sizing ตัวนี้นะคะ ตัวขนาดของโครงสร้างเราจึงผลิตเป็นขนาด หนึ่ง เมตร ยาวถึง สาม เมตรยี่สิบ นั่นเองค่ะ และด้วยตัวนี้นะคะจะต้องมีกระบวนการผลิตการควบคุมไม่งั้นแผ่นนะคะ มันจะพลิ้วค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการใบ certify รับรอง เราก็มีให้คุณครบวงจรแน่นอน เดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะคะ ในการติดตั้งขั้นต่อไปค่ะ ตอนนี้นะคะคุณอยู่ในกระบวนการของขั้นที่สามในส่วนนี้ก็คือในฝั่งของการติดตั้งค่ะ หลังจากที่เราผลิตแผ่นแล้วก็นำมาที่หน้างานนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่กับช่างใหญ่ของเรานะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นการเอานำแผ่นนะคะ เราใช้คนในการโรยตัวใช่ไหมคะ สูงแล้วรู้สึกไงคะ อยู่บนที่สูง
สูงยิ่งหนาว
ยิ่งสูงยิ่งหนาวนะคะ
<laughs>
ก็ตัวนี้นะคะก็คือว่าเป็นใช้อุปกรณ์ด้วยน็อตหัวร่มนั่นเองในการยึดนะคะ แล้วก็ใช้สว่านยึดน็อตเข้าไปนะคะ ตัวนี้เหล็กโครงสร้างหนา นะคะ
ใช่
เป็นไงบ้าง
ยิงยากอะ
ยิงยาก แต่เราทำได้
<laughs>
ใช่ไหม หน้าเหมือนหนักใจ หน้าแอบหนักใจ ก็ในส่วนนี้นะคะ ก็คือในการนำแผ่นขึ้นมาเราก็คือจะใช้เป็นในการดึงเชือกนะคะนำขึ้นมา แล้วก็เป็นการโรยตัวในการติดแผ่นนะคะ เพื่อให้สะดวกนะคะ เนื่องจากที่นี่เนี่ยยังมีในส่วนอื่นที่กำลังทำอยู่ มีการขึ้นตัวทัชข้างล่างต่างๆ แล้วก็ทำโครงหลังคาด้วยนั่นเองค่ะ เทคนิคที่เราใช้นะคะ ก็ดูตามภาพแต่ไม่เล่าเรื่องนะคะ อยากรู้ว่ามีเทคนิคมากน้อยแค่ไหน ต้องจ้างเราใช่ไหมคะ แต่ว่าถามว่าว่างหรือเปล่าอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ ในกระบวนการติดตั้งนะคะ ก็คือในการยึดน็อตแล้วก็ตัวฐาน support ในการยึดนะคะ ซึ่งจะมีระยะยึดตามโครงสร้างของงานนั้นๆนะคะ ตัวแผ่นตะแกรงนะคะ มีการเลือกความหนาและความบาง ตัวนี้ก็จะมีผลปัจจัยในการที่เราจะทำตัวของการยึด support ค่ะ ไม่งั้นแผ่นมันจะเกิดปัญหาในการติดตั้งที่ไม่สวยงามขึ้นได้นั่นเองค่ะ ก็ระหว่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู before after กันไปเรื่อยๆค่ะ กับในส่วนของการติดตั้งตะแกรงนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวโครงรับ support ตัวนี้นะคะ มีขนาดเหล็กกล่องอยู่ที่ สอง นิ้วคูณ สอง นิ้วค่ะ และการทำยึดติดตั้งนะคะ เรามีระยะยึดอยู่ที่ สามสิบ เซนนั่นเองนะคะ มิสลิสจะ test ให้ดูถึงความแข็งแรงว่ามันเป็นทั้งหน้ากากอาคารและเป็นตัวของกันตกได้ดีแบบ all in one แน่นอนค่ะ ตัวนี้นะคะคือแผ่นอลูมิเนียม จี สิบ ซึ่งมีขนาดหนาที่ หนึ่งจุดห้า มิล ดูนะคะว่านี่มิสใช้แรงกดเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้นะคะจะมีระยะที่แข็งแรงมากเลยในส่วนของงานหน้ากาก เราก็จะตัดในส่วนของระเบียงกันตกออกไปค่ะ ผู้ที่มองออกมาก็จะรู้สึกโปร่งสำหรับคนที่อยู่ข้างใน แต่ จะช่วยบังแดดได้ดี เพราะว่าจะมีเทคนิคในการวาง texture ของตัวลายแผ่นเพื่อให้บังแดดจากด้านนอกเข้ามาค่ะ แต่ยังได้ลมฉี่พัดความมั่งคั่งสิริมงคลเข้ามาที่ตัวอาคารแน่นอนค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ อลูมิเนียมฉีก จี สิบ จะไม่มีเสี้ยนคมเลยค่ะ เรามาทดสอบกันด้วยมือของมิสลิสเลยค่ะ นี่นะคะที่เห็นอยู่ก็คือใช้มือลูดนะคะ มีแรงกดจากมือนะคะ แต่ไม่มีเสี้ยนคมนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้เราควบคุมการผลิตด้วยมาตรฐาน เจ เอส ในการผลิตแน่นอนค่ะ รวมไปถึงใช้อลูมิเนียมฉีกที่ได้คุณภาพค่ะ มั่นใจได้เลยว่าเมื่อสั่งผลิตกับสยามเพียเลส ทั้งกระบวนการผลิตของแผ่นและทีมช่างติดตั้งมืออาชีพเพื่อคุณค่ะ และในด้านขวานะคะของตัวอาคาร พี วัน ก็เลือกใช้เป็นอลูมิเนียม เอ็กซ์ เอส สี่สิบสอง ซึ่งมีขนาดนะคะความหนาอยู่ที่ สอง มิลสำหรับการผลิตอลูมิเนียมฉีกค่ะ และด้วยช่องตานะคะก็ยังเป็น ยี่สิบสองคูณห้าสิบจุดแปด ค่ะ ในฝั่งทางด้านขวาเนี่ยก็จะมีความโปร่งนะคะที่มากกว่าตัวอลูมิเนียม จี สิบ ค่ะ เพราะว่าในฝั่งขวาลูกค้าอยากจะได้ความโปร่งมากกว่าในโซนหน้านะคะอลิสจึงแนะนำให้เลือกใช้เป็น เอ็กซ์ เอส สี่สิบสอง นั่นเองค่ะที่คุณเอกเลือกใช้นะคะ ดูนะคะว่าในส่วนของฝั่งโครงสร้างเรายังคงผลิตเป็นขนาดพิเศษนะคะให้ตรงกับชายโครงของตัวอาคารนั่นเองคือมีขนาดที่ หนึ่ง เมตรคูณสามเมตรยี่สิบ นั่นเองค่ะ และยึดน็อตด้วยเทคนิคพิเศษทำให้แผ่นเรียบตรงเสมอกัน และที่สำคัญคือเราควบคุมตั้งแต่กระบวนการผลิตค่ะ และนี่คือผลงานหน้ากากอาคารอลูมิเนียมฉีกของทีมสยามเพียเลสและการันตีด้วยบริษัท พี วัน นั่นเองค่ะ ให้เราเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสำเร็จให้คุณ การ warranty การผลิตที่รวดเร็ว การควบคุมทุกกระบวนการ และไม่ทิ้งงานที่ทุกคนต้องเป็นกังวลค่ะ ปรึกษาเรามาได้เลยที่สยาม เก้าเก้า ไลน์ แอดนะคะ